สงสัยไหมว่าเป็นเจ้าหนี้ปล่อยเงินกู้ให้กับบริษัทใหญ่ๆของไทย เราจะได้ผลตอบแทนดีแค่ไหน ก่อนอื่นหลายคนถามว่าบริษัทระดับนี้จะมาติดหนี้เราได้เหรอ ได้ดิ เพราะเวลาบริษัทใหญ่ต้องการกู้เงินมาใช้นะครับ เขาไม่เดินเข้าไปธนาคารแบบเรานะ แต่จะออกสิ่งที่เรียกว่าตราสารหนี้หรือหุ้นกู้มาขายแทน เช่น อยากได้เงิน 1,000 ล้าน ก็ขายหุ้นกู้หน่วยละ 1,000 บาท ให้ได้ 1 ล้านหน่วย เนี่ย 1,000 ล้านและ easy ไหมสมมุติเราไปซื้อหุ้นกู้ เราก็จะเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทนี้ และได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยที่เขาจะต้องจ่ายมาทุกๆ ปี ถามว่าได้ดอกเยอะไหม ก็ขึ้นอยู่กับ credit rating ของแต่ละบริษัท ยิ่งบริษัทใหญ่มั่นคง อาจจะจ่ายเจ้าหนี้อย่างเราปีละ 2-4%คือเราให้เขายืมเงิน 1 ล้านก็ได้ผลตอบแทนปีละ 20,000ถึง40,000 แล้วก็ค่อยได้เงินต้นคืนอีกทีตอนครบกำหนดสัญญานู่นเลย นี่แหละคือหลักการทำงานของหุ้นกู้ ถึงจะได้ผลตอบแทนปีละ 2-4%แต่เชื่อไหมว่าพอบริษัทระดับนี้ขายหุ้นกู้ทีไร ก็มีแต่คนแย่งกันจองซื้อจนหมดเร็วตลอดทำให้คนที่จองไม่ทันก็ต้องไปหาซื้อหุ้นกู้ตลาดรองกันต่อในที่อื่นๆ เช่น ที่บนแอป SCB Easy ที่เรากำลังเห็นอยู่นี่แหละก็มีหุ้นกู้ตลาดรองที่เปิดให้นักลงทุนได้ช็อปกันตลอด 24 ชั่วโมง แบบไม่ต้องไปหน้าสาขาในงบเริ่มต้น 1,000 บาท ซึ่งเราก็สามารถดูได้ว่าหุ้นกู้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ซื้อแล้วได้เงินต้นคืนตอนไหน พร้อมคำนวณผลตอบแทนให้เลยว่า ถ้าซื้อหรือปล่อยกู้ไปจะได้ผลตอบแทนปีละเท่าไหร่ และทาง SCB เขาฝากมาบอกทุกคนว่าเขาได้คัดเลือกเอาเฉพาะหุ้นกู้ของบริษัทใหญ่ๆที่มี credit rating สูง หรือมีโอกาสน้อยที่จะโดนบิดนั่นแหละแต่ต่อให้คัดมาดีแค่ไหนนะ การลงทุนที่ดีก็อย่าลืมกระจายความเสี่ยงไม่ควรทุ่มไปที่อะไรอย่างหนึ่งทั้งหมดเลยนะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วลองเข้าไปใช้งานกันได้ในฟีเจอร์ซื้อขายหุ้นกู้ตลาดรอง ผ่านเมนูการลงทุนในแอป SCB Easy อย่างที่กำลังเห็นอยู่บนหน้าจอนี้นี่แหละ ซึ่งนอกจากหุ้นกู้แล้วใน Easy Store บนแอป SCB Easy ที่ใช้งานง่ายสะดวกและปลอดภัย ยังมีพวกการลงทุนแบบอื่นๆ ให้ต่อยอดกันได้อีกเพียบ ลองแวะไปดูกันได้เลยนะ